หนูเนื้อทอง สุขแท้ หนูมีแม่คอยเตือน อยู่พร้อมด้วยหมู่เพื่อน จะมีใครเหมือนบ้างไหม ถึงใครจะว่าหนูก็ไม่แคร์ เพราะมีพ่อแม่ตามใจ ตัวหนูเองให้นามว่าเนื้อทอง เป็นลูกของคุณแม่เหลี่ยม เนื้อทองเนี้ยตรงตาลพี่เนื้อทิพย์จริงๆเลยทุกวันน่ะอยู่แต่ในเล้าหมูทำแต่งานงกงกเหม็นก็เหม็น
เนื้อทอง
อ้าวน้าสนธยาสวัสดีจ้า
โอ้ยแพ้เธอลูกยิ่งโตยิ่งน่ารัก
เนื้อทองก็น่ารักเหมือนน้าแหละจ้า
นี่ โอ้ยปากหวานเนื้อทอง
จ๋า
หนูไม่เคยรู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอลูก
ทำไมเหรอคะ
เนื้อทอง น่าสังเกตนะทุกวันนี้นางเนื้อทิพย์มันชอบทำตัวตีเสมอหนูรู้ไหมว่ามันอิจฉาหนูขนาดไหน
อุ้ยตายแล้วนะ
เพราะอะไรเหรอลูกเพราะว่าหนูน่ะมีพร้อมทุกอย่างหนูอยากได้อะไรก็ได้มันคอยจะแบ่งปันความรักจากพ่อ
น้าสนธยา เนื้อทองไม่ค่อยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยถ้าน้าไม่มาบอกเนื้อทองเนื้อทองคงโง่นะ
มันเห็นเนื้อทองมีอะไรมันก็อยากได้อย่างนั้นรู้หรือเปล่าเมื่อเย็นเนี้ย
ทำไมล่ะจ๊ะ
น้าถอดแหวนของน้าวางไว้ในห้องนางเนื้อทิพย์มันขึ้นมาบนเรือนมันมาทำความสะอาดแล้วแหวนของน้าก็หายไป
ตายแล้วนะแล้วแหวนของน้า ราคาก็แพง เอาอย่างนี้ไหมนะลองไปหาอีเนื้อทิพย์มัน
โอ๊ย นาก็อยากได้คืนแต่ถ้านาไปถามนาเป็นผู้ใหญ่มันจะดูไม่งามช่วยน้าหน่อยนะ
ได้เลยจ้านะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเนื้อทองจะจัดให้เลยจ้า
โอ้ ยขอบใจมากไปถามให้น้าหน่อยนะลูกนะ
ไปเถอะจ้า น้านำไปเลยนะจ้า
จ้า
ท่าน ผู้ดู คงรู้เห็น ดูหนู ไว้เป็นตัวอย่าง พ่อแม่ต้องมาแยกทาง ให้หนู อยู่อย่างสะทุน หวนไปนึกถึงพรหมลิขิต โอ้ ชีวิตของหนู บนตึกใหญ่ พ่อ ไม่ให้อยู่ ต้องคอยเลี้ยงหมู หมกมุ่น พ่อไม่รับ ว่าเป็นลูก หัวใจ ต้องทุกข์ชอกช้ำดูหรือดู พ่อใจดำไม่เคยให้ความอบอุ่น หนูสองคน กับแม่รัก ถึงแม้นลำบากไม่บน ถึงจะทุกข์ หนูทน เพราะหนู ขาดคนเกื้อหนุน สวรรค์ ท่านสร้างนรก มาสาบไม่รู้ ว่าบาปหรือบุญ แม่จ๋า แม่จำเนียน แม่เหนื่อยไหมจ๊ะ แม่ทำงานมาตั้งแต่เช้า เนื้อทิพย์ยังไม่เห็นแม่กินข้าวสักคำ
เนื้อทิพย์ แม่ไม่เหนื่อยเลยลูก เนื้อทิพย์อย่าร้องนะลูกนะ
แม่จ๋า
เมื่อยามที่แม่ เห็นเจ้าอิ่ม แม่ก็อิ่มไปด้วย เมื่อยามที่ลูกของแม่มีความสุข แม่ก็สุขด้วย เมื่อยามที่ลูกของแม่ทุกข์ แม่ทุกข์มากกว่าลูก เป็นร้อยเท่าพันเท่า
แม่จ๋า
มาลูก หนู
เนื้อทิพย์ไม่เข้าใจเลย
จ๋า
เนื้อทอง
ว่าไงคะคุณน้า
ทำไมพ่อขุนคด
ฟังนะสนีนะลูกไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้น
ถึงไม่รักเนื้อทิพย์แต่ที่แม่รักเนื้อทิพย์บ้าง
เพราะว่านางเนื้อทิพย์ กับเราไม่ใช่พี่น้องกันนางเนื้อทิพย์มันเป็นลูกชู้
จริงๆเหรอจ๊ะนะ
ไปเอาแหวนให้น้าหน่อยนะลูกนะ
ได้เลยจ้ะนะเดี๋ยวเนื้อทองอ่ะจะจัดการให้นะจ๊ะ
โอ้ยน้าจะรออยู่นะลูกนะ
แม่หิวน้ำหรือเปล่า
จ้า
ไม่ลูก นาทิพย์เหนื่อยไหมลูก
อ้าว นาทิพย์
เนื้อทอง
น้าจำเนียน ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
เปล่าเจ้าค่ะ พอดีว่านาน่ะ ทำงานบ้านทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ก็เลยมานั่งคุยกับเนื้อทิพย์อยู่ตรงนี้
เนื้อทอง
ว่าแต่ ลูก
ใครลูกนะ
เอ้ย คุณหนูเนื้อทอง มีอะไรจะใช้นะ มีอะไรจะใช้เนื้อทิพย์เหรอเจ้าคะ
ไม่มีอะไรหรอกแต่เนื้อทองอ่ะแค่สงสัยเฉยๆว่าเนื้อทิพย์อ่ะได้เอาแหวนของน้าสนธยาไปหรือเปล่า
แหวนอะไร เนื้อทิพย์ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย คุณเนื้อทองเอาอะไรมาพูดเจ้าคะ
ก็น้าสนธยาบอกว่าเนื้อทิพย์อ่ะขึ้นไปทำความสะอาดบนห้องของน้าสนธยาและน้าสนธยาลืมแหวนเอาไว้แล้วแหวนของน้าสนธยาหายถ้าไม่ใช่เนื้อทองแล้วใครจะเอาไป
แม่จ๋า เนื้อทิพ
จริงหรือเปล่าลูกเนื้อทิพย์
ย์ขึ้นไปทำความสะอาดจริง แต่เรื่องแหวนเนื้อทิพย์ไม่รู้ไม่เห็นจริงๆนะจ๊ะแม่
ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นไม่รู้เลยนะ เอาไปก็บอกมาเถอะ
น้าเลี้ยงลูกของน้ามา ไม่เคยให้มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย น้าเชื่อ ว่าเนื้อทิพย์ ไม่ได้เป็นคนขโมยแหวนของคุณสนมาแน่นอน
ค้นตัวมันเลยลูกอย่าไปเชื่อมันปากแข็ง
นี่เนื้อทิพย์
ทำไมเจ้าคะ
เนื้อทองอะไม่เคยรู้เลยนะว่าเนื้อทิพย์จะเป็นคนนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
แต่เนื้อทิพย์ไม่ได้ขโมยมา
ถ้าเนื้อทิพย์เป็นคนแบบนี้ เนื้อทิพย์ออกจากบ้านเนื้อทองไปเลยออกไปเลย
เนื้อทองอ่ะ
คุณหนู
เนื้อทองไม่ชอบคนลักเล็กขโมยน้อย
คุณเนื้อทองเจ้าคะ ทุกวันนี้ ที่เนื้อทิพย์กับแม่จำเนียน อยู่ในบ้านหลังนี้ของพ่อขุนคดีได้ ก็เพราะคุณหญิงย่า ถ้าหากว่าเนื้อทิพย์จะต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ ก็ต้องเป็นคำสั่งของคุณเยียงย่าคนเดียวเท่านั้น
อ๋อ ตายแล้ว
จะได้ยังไงอะนะ
แสดงว่าคำพูดของเราเนี่ยมันไม่ฟังเลยเอาอย่างนี้ลูก
ใช่สิ
แม่จ๋า
ในเมื่อมันปากแข็งมันยืนยันว่ามันไม่ได้ขโมยไปก็ค้นตัวมันเลยลูกเราเป็นเจ้าของบ้านสักอย่าง
เนี่ยเอาไปจริงๆหรือเปล่า
นี่
คุณเนื้อทอง
มันอะไรกันนะฮะ
นี่
ไหนดูสิ
เนื้อทิพย์ไม่ได้เอาไปนะเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ได้เอาไปจริงๆก็ต้องให้ค้นสิ
แต่จะมาถือวิสาสะแบบนี้เนื้อทิพย์ก็ไม่ยอม
เอาเถอะ เลิกเถียงกันสักที ในเมื่อลูกเนื้อทิพย์บริสุทธิ์ใจ แม่ก็จะให้คุณเนื้อทอง ค้นกระท่อมของเรา กรุณาค้น ให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะคุณสน
นาว่าอย่าไปค้นเลยลูกเปลืองเวลา
ทำไมคะ
แต่แม่
ถามไปมันก็ปากแข็ง
เนื้อทิพย์ไม่ได้เอาไปจริงๆ
ตบมัน
นั่นสิ
นะจ๊ะ
เลยลูกตบมันเลย
เนื้อทิพย์อยู่กับแม่ตลอดเวลา
นี่
ตบมันเลยลูก
คุณเนื้อทอง
ตบมันเลยลูก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ตบมันแรงๆเลยลูก
หยุด
พูดออกมา
ฉันบอกให้หยุด
พูดออกมา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ตบมันเลยลูก
ฉันบอกให้หยุด หยุด
ตายแล้ว
เนื้อทิพย์
สิลูก
หยุด
โอ๊ย
ตายแล้วจ๋า
ใจเย็นลูกโอ๊ย
พ่อค่ะเนื้อทองเจ็บอ่ะ
ตายแล้ว
เนื้อที่มันแกล้งเนื้อทองอ่ะเนื้อทองเจ็บหมดแล้วนะคะ
ค่ะคุณพี่
โอ้ยเดี๋ยวนะลูกนะ เจ็บตรงไหนบ้างลูกเนื้อทิพย์ไม่เจ็บจ้ะแม่
ถือดีกล้าดียังไง ถือดีอ่ะ
เนื้อทิพย์เปล่านะเจ้าค่ะคุณพ่อ
หยุด เนื้อทอง
จ้าพ่อ
สนธยาลงมาทำไม
ค่ะคุณพี่
พี่นึกว่าเกิดเรื่องอะไรเสียงไอ้อะเจียวจ้าวเชียว
มันก็เป็นเรื่องตามภาษาเด็กละค่ะคือว่า เมื่อเช้าเนี้ย สนถอดแหวนของสนวางไว้บนห้องพอดีว่าเนื้อทิพย์น่ะ มันขึ้นไปทำความสะอาดบนเรือนใหญ่แต่แหวนที่สนถอดวางไว้น่ะมันก็หายไป ไอ้คำว่าสนน่ะจะมาถามสนเป็นผู้ใหญ่ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยใช้ให้หนูเนื้อทองน่ะลงมาถาม
ใช่จ้ะพ่อเนื้อทองอะถามเนื้อทิพย์ดีๆอะเนื้อทิพย์ไม่ยอมบอกแล้วก็ตบเนื้อทองเจ็บหมดแล้วจ้ะพ่อ
อุตส่าห์ห้ามแล้วแต่ไม่มีใครฟัง
เดี๋ยวพี่จัดการให้ เมื่อเช้าขึ้นไปทำความสะอาดบนตึกใหญ่ใช่ไหม โดยเฉพาะห้องของคุณสน
เจ้าค่ะ เนื้อทิพย์เป็นคนไปทำความสะอาดเองเจ้าค่ะพ่อ
มึงเรียกกูว่าพ่อ อย่าสะเอะ ไม่ใช่พ่อมึง
ถ้าหากว่าพ่อไม่ใช่พ่อของเนื้อทิพย์
เนื้อทิพย์ และเห็นแหวนหรือเปล่า
เนื้อทิพย์ไม่รู้ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ
แหวนคุณสนเขาหาย
เนื้อทิพย์ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เขาสงสัยถามดีๆเห็นแหวนไหม
เนื้อทิพย์ไม่เห็นเจ้าค่ะ
อ้าว กล้าหรือเปล่า ตรวจค้นดูในกระท่อม ถ้าเจอแหวน มึงจะให้กูทำยังไง
เนื้อทิพย์ยอมทุกอย่าง
ปากมึงแข็งเหมือนแม่มึงอะ
เนื้อทิพย์บริสุทธิ์ใจจริงๆ
สนธยา
ค่ะคุณพี่
เนื้อทอง ตรวจดู
มันจะดีเหรอคะ
ถ้ามันเอามาต้องอยู่ในกระท่อมนี้แน่
ค่ะค่ะ
เนื้อทิพย์ไม่ได้ทำจริงๆจ้ะแม่
ขึ้นไปดูสิลูกเนี่ยนะอยู่ข้างล่างนะลูกนะเราขึ้นไปดูบนบ้าน
ค้นตัวหรือยัง
คนแล้วค่ะ
ไม่เจอไหม
ในตัวไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ค้นในบ้านเดี๋ยวดูก่อน
สร้างแต่ปัญหา
เจอไหมลูก
พ่อจ๋า
สร้างแต่ความวุ่นวาย
บนบ้านไม่มีเลยค่ะ
ไปดูตรงนู้นสิลูกไปดูตรงนู้น
เนื้อทิพย์ไม่ได้เอามาจริงๆนะจ๊ะ
ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก เจอไหม
ไม่มีค่ะคุณพ่อค่ะ
ว้ายตายแล้วคุณพี่ นี่ไงคะแหวนสดน่ะ
เจอที่ไหน
ขอต้นไม้ค่ะ ตายแล้วไม่ยอมเอาไว้ในบ้าน
เนื้อทิพย์ไม่ได้เอามานะแม่
เหมือนจะรู้ทัน
เนื้อทิพย์ไม่ได้เอามาจริงๆ
เตรียมการมาเหรอวางแผนมาเหรอ โหเลือดชู้
พ่อจ๋า แต่เนื้อทิพย์ไม่ได้เป็นคนเอาแหวนมาจริงๆนะจ๊ะพ่อ
ของกลาง หลักฐาน ผูกมัดมึงดิ้นไม่หลุดหรอก เลี้ยวทั้งแม่
เนื้อทิพย์ไม่ได้
เลี้ยวทั้งลูก
พ่อ ถ้าหากว่าเนื้อทิพย์เป็นคน
เลือดจรมึงมันแรงนักเหรอ ลักเล็กขโมยน้อย ไม่สั่งสอนบ้าง ก็จะไม่เคล็ดลับไม่ลับไม่จำ ดีได้ มึงกล้า เก็บไปไหม
ขอบคุณค่ะคุณพี่
สนธยา
ค่ะ
ลูก
มา
เนื้อทิพย์ เจ็บไหมลูก
มา
เนื้อทิพย์ไม่เป็นอะไรมากเลยจ้ะแม่
ค่อยๆพูดกันดีกว่าไหมคะ
จับไอ้เนื้อทิพย์มา
แต่แม่เชื่อ
จับมันมา
ค่ะค่ะค่ะ
เนื้อทิพย์ใช่ไหมแม่เชื่อเนื้อทิพย์ลูกน้าสอนเนื้อทิพย์
สน
แม่จ๋า
ค่ะ
จับมันแขวนคือ กูจะเฆี่ยนมันด้วยมือแขวน
ได้เลยค่ะคุณพี่
แม่
ได้เลย
เนื้อทิพย์
เดี๋ยว
แม่จ๋า
คุณพี่ค่ะ
เอาเชือกมา
แม่
มีไหมลูกเข้าไปดูข้างในสิ
พ่อจ๋า
เชือกมีไหมลูก
เนื้อทิพย์ไม่ได้ทำจริงๆเนื้อทิพย์ไม่รู้ไม่เห็นเลยสักนิด
กูไม่ใช่พ่อมึง มึงอย่ามาแก้ตัว มึงอย่ามาพูด
ไม่เห็นมีเลยจ้านะสนธยา
ถ้าไม่ได้เชือกกูจะตีสนกับเนื้อทอง
ค่ะค่ะคุณพี่ค่ะได้ค่ะ
พ่อจ๋า
ดูสิลูก
แม่มันเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง
น้าสน
ทำไม
นี่เนื้อทิพย์ไม่ได้เป็นคนเอามาน้าสนก็รู้
แม่ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้เลย
ฉันไม่รู้ แกพูดกับพี่คนคดีเองฉันไม่รู้ฉันไม่มักแกฉันกระโดดอะสิ
ไม่ได้เอามาได้ไงหลักฐานก็มี
เดี๋ยว ลำบากฉัน ลำบากกูด้วยนะเนี่ย บอกให้พูดตั้งนานก็ไม่ยอมพูด
น้าสนระวังนะคะ
เนื้อทิพย์
พ่อจ๋า เนื้อทิพย์ไม่ได้ท
หาไม้ที่เหมาะมือ ไม้หรือหวายก็ได้ที่เหมาะมือมา
ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ำเนื้อทิพย์ไม่ได้ทำจริงๆนะจ๊ะพ่อ
หลักฐานมัดตัว
พ่อเจอเนื้อทิพย์นะ
ก็เจอแหวนเนี่ย ยังจะมาพูดดีปากแข็งไง
เนื้อทิพย์ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในบ้านของเนื้อทิพย์ได้ยังไง
สน
อะค่ะคุณพี่ โอ้ยสดก็รีบแย่แล้วค่ะ ทำไมคะ
เลือดโจร เลือดโจรของมึงมันแรงใช่ไหม
เนื้อทิพย์ไม่ได้ทำ
มึงมันเลว แรงไม่พอมึง
เนื้อทิพย์
เฮ้ย
ลงไปข้างล่าง
สน ไปหาไม้มา
ค่ะคุณพี่
อย่าทำอะไรเนื้อทิพย์
ทนไม่ได้เลย
เนื้อทิพย์เจ็บแล้ว
ทนดูไม่ได้เลย เจ็บไหม
พี่ขุน
ปวดไหม มันไม่เท่ากับกูเจ็บกูปวด
อย่าตีเนื้อทิพย์เลยนะเจ้าค่ะ
มั่ง
เนื้อบน รับเนื้อทองด้วยค่ะ
เลี้ยงให้ดีดีไม่ได้
เนื้อทิพย์ไม่ได้เอามา
โอ้ย
เลี้ยงให้ดีดีไม่ได้
ก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงอะไรเลยนะ
เนื้อทิพย์
สน
นะคะ
เนื้อทิพย์
ไปหาไม้ที่เหมาะมือและใหญ่ที่สุดมา
เร็วๆสินะสน
ไปเอาไม้ใหญ่ๆมา
แม่จ๋า
เนื้อทิพย์
แม่ช่วยเนื้อทิพย์ด้วยนะ
หยุด
อันนี้แข็งแรงที่สุดแล้วค่ะ
เร็วชั่ว
อย่า อย่า พี่ขุน
ไม่ได้เรื่องกูเอง มึงตายกู
อย่าพี่ขุนอย่า อย่า
แม่จ๋า แม่จำเนียน
เนื้อทิพย์ พี่ขุน ในเมื่อพี่ขุน โกรธ พี่ขุนเกลียดจำเนียน พี่ขุนตีจำเนียนสิ พี่ขุนจะตีลูกทำไม
มึงท้ากูเหรอ
พ่ออย่าทำแม่เลยนะจ๊ะ
ได้ มึงท้ากูเอง มึงท้ากูใช่ไหม
พ่อจ๋า พ่ออย่าตีแม่เลยนะ
ไป มึงท้ากูกูจับให้ อีเนียนกลัวลูกชู้มึงจะตายเหรอมึงรักกันมากใช่ไหมอีเนียนอีเนียน อีเนียนอีเนียน
แม่จำเนียน พ่อจ๋า ทำไมพ่อต้องทำกับแม่กับเนื้อทิพย์ขนาดนี้ด้วย เราสองคนไม่ได้ผิดสักนิด
หยุด มึงนั่นมันเลวเป็นเผ่าพันธุ์ เลวทั้งตระกูล เลี้ยงให้ดีเอาดีไม่ได้ จำคำกูไว้ อย่าสะเอะเรียกกูว่าพ่ออีก เพราะมึง ไม่ใช่ลูกกู มึง เป็นลูกชู้
ไม่จริง
มึงคือลูกชู้
ไม่จริงเนื้อทิพย์ไม่ใช่ลูกชู้
อีลูกชู้
เนื้อทิพย์ไม่ใช่ลูกชู้
สน
ค่ะ
บันได
คุณพี่ก็ลงมาเองก็ได้นี่ค่ะ
เอาบันไดมา
แม่จ๋า
ไปลูกคนละฝั่งไปสิลูก
ดีไม่ตกบันได
เดี๋ยวสิ
ขาแข้งหักกันตาย
บ้านก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงอะไรซะเลย
ค่ะ
กูไม่อยากขึ้นมาหรอกนะ ใช่ว่ากูจะตีวัวกระทบคาด แต่คนเร็วๆอย่างพวกมึงถ้าไม่สั่งสอนถ้ามันก็ไม่หลับไม่จำบุญหัวเท่าไหร่ มึงอยู่ได้ เพราะแม่กู แต่ถ้ามึงยังขืนทำผิดกันอีกทั้งคู่ กูก็จะไม่ให้อภัย จะเทกะลาหัวพวกมึงออกจากบ้านกูไป
พ่อจ๋า
กลับ
ค่ะ
แม่จำเนียน แม่จำเนียน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยแม่ของเนื้อทิพย์ที แม่จำเนียนจ๋า
เดินทางกลับมาจากโรงเรียน
พี่ธรรมนูญ
ตั้งใจจะมาหาคุณพ่อกับคุณแม่ แต่เอ๊ะ มีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
พี่ธรรมนูญ พี่ช่วยแม่ของเนื้อทิพย์ด้วยนะ
ธรรมนูญ
เนทิพย์
พี่ธรรมนูญ
แม่ตามหาพอดีเลยลูก
ทำไม
แม่มีธุระจะคุยด้วยไปลูกไป
คุณ
พี่
นะ
แม่ครับแต่ว่า
ธรรมนูญ
อะไรล่ะลูกไปลูกไปแม่มีธุระจะคุยด้วย
ช่วย น้าสอน
แป๊บหนึ่งลูกนะคุยธุระกับแม่ก่อน
ช่วยด้วย
นาทิพย์
ใครก็ได้ช่วยแม่ของเนื้อทิพย์ที แม่จ๋า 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 คือตอนนี้ แม่หนูสลบอยู่ในบ้าน พอตีแม่จนสลบไปแล้ว พี่ช่วยแม่ของหนูด้วยนะ
อยู่ที่ไหนรีบพาพี่ไป
อยู่บนบ้านจ้ะพี่ แม่จ๋า
คุณน้า คุณน้าครับ คุณน้า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พี่แม่ แม่จ๋า
คุณน้า เป็นอะไรหรือเปล่า
แม่เจ็บตรงไหนไหม
กระทบกระเทือนตรงไหนหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาหมอ
ไม่จ้ะพ่อหนู น้าไม่เป็นอะไร ขอบใจพ่อหนูมาก ที่ช่วยน้าเอาไว้
คุณน้า ในเมื่อไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ผมเองนะ ตามหาผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง อยากจะรู้ว่าน้าอยู่แถวนี้นานหรือยังครับ
น้าก็อยู่แถวนี้มานานแล้วล่ะจ้ะ ว่าแต่พ่อหนุ่มตามหาใครกันเหรอจ๊ะ
หญิงที่ผมตามหานั่นก็คือ หญิงที่มีชื่อว่าจำเนียน น้าพอจะรู้จักหรือเปล่าครับน้า
รู้จักสิจ้ะพ่อหนุ่ม
น้าบอกผมที ผมตามหาหญิงคนนั้นมานานแล้ว
หญิงที่ชื่อจำเนียน ก็คือน้าคนนี้เองแล้วจ้ะ
แม่
ผมดีใจเหลือเกินที่ได้เจอน้าจำเนียน เป็นคำสั่งของลุงบุญ เมื่อยามที่ได้เจอน้า แดงน้อยก้มกราบเพียง3 ครั้ง ก็เปรียบเสมือนได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นแล้วครับนะ อย่าได้หวั่นวิตกไปเลย แดงน้อยนึกขึ้นได้ ลุงบุญได้ฝากจดหมายฉบับนี้เอาไว้ น้าลองอ่านดูสิครับ
แปลกจัง ลุงบุญนี่คือใครกัน พี่หนึ่ง แดงน้อยลูกแม่
แม่จ๋า แม่เป็นอะไรไป แม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
น้าจำเนียน แดงน้อยดีใจ ที่ได้คุยกับน้า แต่วันนี้เวลามันน้อยเหลือเกิน เอาไว้วันหน้า แดงน้อยจะกลับมาคุยกับน้าจำเนียนใหม่นะ แต่ก่อนจะไป อยากจะขออะไรสักอย่างจะได้หรือเปล่าครับน้า
ได้สิลูก
อยากจะขอเรียกน้าจำเนียน ว่าแม่จำเนียนครับ
แดงน้อย แดงน้อย
แม่จ๋า
แดงน้อยลูกแม่
แม่
กุ้มเว้ย ทุกวันนี้กูกุ้มเหลือเกิน
ไม่ใช่กุ้มแต่พี่ พวกฉันก็กุ้ม
แล้วเราจะทำยังไงกันดีวะ ในเมื่อบัดนี้ กำนัน ได้มาล้มหายตายจากเรา โบราณกล่าวไว้ว่า คนเราเกิดมา หากไม่มีผู้สนับสนุน ก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขที่มันไม่มีปลอกคอ
ก็ใช่สิพี่ พอกำนันตายแล้วทั้งสามคนออกปล้น ก็ไม่ได้ตังค์ เราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่
ข้าคิดมาหลายเพลา นี่ไอ้เทิดไอ้ทัดเอ็งจำได้ไหม เอ็งจำแม่สนได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้พี่
ลูกของพ่อกำนัน ข้าได้ข่าวว่าบัดเวลานี้น่ะแม่สนเนี่ย ไปเป็นเมียของข้าราชการ อยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นเอ็งสองคน รอข้าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวข้าเนี่ย จะไปขอเงินแม่สน เพื่อที่จะมาจุนเจือพวกสมัครพรรคพวกของเรา รอข้าอยู่นี่ไม่นานข้าจะกลับ
ครับพี่
ครับพี่
ไอ้ทองหมดท่า และต้องมาเป็นทุกข์ กลัวถูกจำมาคุก ถูกขัง กำนันละมาตายผมก็ไม่มีตังค์ ผมหมด หนทางแล้วท่าน ไม่ขอประนอม ไม่ขอยอมจำนน ขอหนีให้พ้นความผิด จะขอหนีตายไม่ให้ใครตามติด จึงมีความคิดเนื้ออีกคัน จะไปขอเงินนิสน กันสัก100,000แล้วนี้ออกไปจากแดน กันดาร ไป